ครับวันนี้ขอถามรัฐบาลหน่อยละครับเรื่องของ CAR SEAT หรือที่นั่งสำหรับเด็ก ที่รัฐบาลมีนโยบายบอกว่ารถ แต่ละคันถ้าเด็กจะนั่งต้องมี CAR SEAT ผมถามจริงๆนะครับถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหน่อยว่า นโยบายนี้เป็นนโยบายหาเงิน หรือว่านโยบายเพื่อความปลอดภัยกันแน่ครับ ผมเข้าใจนะครับว่าความปลอดภัยมีความจำเป็นและมีความสำคัญ แต่วันนี้ประชาชนจะอดตายครับ มันไม่มีเงินเอานโยบายให้ประชาชนมีแต่รายจ่ายคุณไม่มีนโยบายใดที่จะให้ประชาชนมีรายรับ ผมถามอีกครั้งหนึ่งครับพลเอกประยุทธ์ การมีที่นั่งสำหรับเด็ก ถ้าเขามีลูกสามคนนะครับ เขาจะนั่งรถคันเดียวกันเขาจะต้องมีที่นั่งสำหรับเด็กนี่ถึงสามชิ้นสามอันนะครับ แล้วแต่ละอันราคาเท่าไหร่ครับ วันนี้ยังไม่ทันใดกฎหมายยังไม่ใช้บังคับนะครับ นะแค่พยายามจะโปรโมทกัน CAR SEAT ขึ้นราคาไปเท่าไหร่ละครับ อันบางทีเกือบหมื่นแล้วก็ต้องนำเข้า รัฐบาลไม่มีมาตรการใดๆในการที่จะช่วยเหลือ มันไม่ใช่ประกันพรบนะครับราคาไม่กี่ร้อยบาทแต่อันนี้มันหลักพันหลักหมื่น แล้ว บ้านนอกคอกนาที่เขามีลูกมีหลานเขาเดินอยู่ตามถนนเขาจะขออาศัยรถใครไปสักคนหนึ่ง จะต้องมี CAR SEAT ให้เขานั่งอย่างนั้นแหละครับ ถ้าว่ารถคันนั้นไม่มี CAR SEAT ก็แสดงว่าบ้านนอกคอกนาไม่มีบุญวาสนาได้นั่งรถอย่างนั้นเลยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องใช้สมองมากกว่านี้ครับ รัฐบาลต้องใช้สมองมากกว่านี้ วันนี้นะฮะ นะกฎหมายจะต้องใช้บังคับหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ประมาณวันที่เท่าไหร่เดือนกันยาวันที่ห้ามั้ง จากนี้ไปประชาชนจะเดือดร้อนนะครับ จะนั่งรถมีรถขี่แต่ไม่มี CAR SEAT เอาลูกไปไม่ได้เอาหลานไปไม่ได้ลูกหลานหลายคนนั่งได้แค่คนเดียวเพราะอะไรเพราะมีปัญญาซื้อ CAR SEAT แค่อันเดียวชิ้นเดียว รัฐบาลไม่มีความคิดเลยภาษาเหนือมันบ่มีกำกึด คนบ่มีกำกึดเนี่ย นะมันทำอะไรไม่สำเร็จหรอกครับสร้างแต่ภาระสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน คิดดีๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับวันนี้ไม่มีปัญญาหาเงินแล้วล่ะครับ ก็เลยเอาข้ออ้างเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมา CAR SEAT เพราะว่าภาษีนำเข้ามาหลายบาทครับ นะฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยครับ นะไม่ใช่มีรถหลวงหรูๆมานั่งขี่อย่างคุณ คุณจะมี CAR SEAT กี่อันคุณก็ซื้อได้แต่ประชาชนยากจนนะครับเงินดาวน์รถยังลำบากเงินผ่อนรถก็ยังลำบากแล้วเอาบังคับให้เขามาใช้ CAR SEAT อีกลูกหลานยายเขาเดินบนถนนเลยไงครับ นะไม่ให้เขามีปัญญาขี่รถอย่างนั้นเหรอครับให้แต่พ่อแม่ขับลูกเอาทิ้งไว้ข้างหลังอย่างนั้นเหรอครับ ครับเรื่องนี้ฝากกันไว้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ